เป็นอย่างน้อยก็เป็นความทรงจำนะคะ ของทุกคนเลยนะ หนูเก็บของทุกคนไว้เลย เป็นความทรงจำในงานวันเกิดแบบเนี้ยปีแรกนะคะที่แบบมีเซอร์ไพรส์เยอะขนาดนี้แล้วก็ทุกคนแบบส่งของขวัญให้หนูเยอะมากๆ ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่รักแล้วก็เมตตาหนูนะคะ ขอบคุณทุกคำอวยพรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่ๆน้องๆทุกคนที่ส่งมาให้ที่บ้านหรือว่าที่ออฟฟิศนะคะ ดีใจมากๆเลย หนูก็ไม่มีคำไหนจะพูดนะคือทุกคนคอยแบบอยู่เคียงข้างกันแบบนี้ตลอดไปนานๆนะคะ ก็ขอให้เป็นเป็นปีแรกที่ประทับใจมาก แล้วก็ขอให้มีปีต่อๆไปนะคะ ขอให้ทุกคนอยู่แบบนี้แบบไปนานๆ เหมือนตำนานไดโนเสาร์ ให้นานกว่าไดโนเสาร์เลยก็ได้เอา <laughs> ขอบคุณไอศครีมนะคะ รักนะนิภาดา รักทุกคนค่ะ ขอบคุณส้มตำนะคะ คือได้หลายถาดแถนอกมือนี่ตำบักหุ่งเนี่ย รักค่ะ รักทุกคน วันนี้สี่ทุ่มตรงนะคะลิเวอร์พูลของเราก็จะขึ้นเวทีนะคะ เพราะฉะนั้นให้กำลังใจพี่ๆลิเวอร์พูลนะคะ